หลายคนถามกับดักหลุมมาครับกับดักกับดักหลุมนี้ต้องขุดหลุมลงไปนะ ว่าทำยังไง อันนี้คือจะ อธิบายให้ดูแล้วก็ไปทำตามนะต้องขุดหลุมนะครับแต่นี้ผมไม่ขุดเพราะว่าจะอธิบายง่ายกว่า อ่าผมทำเสร็จแล้วนะ อันนี้คือไม้เหยียบครับแล้วแต่เราจะใช้ ไอ้ตัวนี้ถ้าหลุมมันอย่างนี้เราจะค้ำที่ปักหลุมไว้ อันนี้คือแล้วอันนี้คือ อันนี้คือหลักครับหลัก อันนี้เพื่อที่จะ คล้องกับตัวนี้ อันนี้คือสลัก อันนี้คือหลักหลักก็คล้องกับตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้มันต้องสลับ ไอ้ไม้แบนๆนี้ต้องใช้สองตัวครับ แล้วก็ ข้างหลังเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง อันนี้คือข้างหลัง ข้างหน้าไอ้ตัวบนนี้เอาไว้ล็อก ไอ้ ตัวล่าง ไม้ตัวล่างเอาไว้สำหรับยันสลักเห็นไหม ในช่อง ช่องที่ผมเว้นวรรคไว้เนี่ย ตัวนี้ ยันสลักไว้ ย้ำอีกทีเราต้องขุดหลุมกันครับทำกับดักวิธีนี้ ขุดหลุมเพื่อที่จะทางเดินสัตว์นี่ไง ขุดหลุม แล้วก็ เตรียมไม้สองตัวตัวนี้ หลักมันครับแล้วก็คันล้าง คันล้างเราดักสัตว์ใหญ่ก็ต้อง ใช้ตัวใหญ่หน่อยนะ นี่ โดยรวม หนึ่งหลักสองตัว สองตัวค้ำสองตัว ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนี่ตัวเหยียบ ตัวเหยียบแล้วแต่เราจะใช้หลุมใหญ่หลุมเล็ก ถ้าเราใช้หลุมเล็กไอตัวเหยียบก็ น้อยลงไปถ้าใช้หลุมใหญ่แล้วก็ ใส่ใหญ่ลงไปส่วนบ่วงเชือก ทั่วๆไปครับที่สาธิตไปแล้ว อันนี้คือถ้าเป็นในหลุมหลุมจะอยู่ ประมาณตรงนี้ ประมาณขอบๆนี่ขอบมานี่ไปนี่ไปนี่ แล้วก็มาข้างหลังนี่ ไม้ตีลงไปในหลุมครับ เอาเสมอหน้าดิน แล้วก็ห่างๆข้างหลังก็ เว้นไอตัวเหยียบด้วย วิธีการทำงานการดักดักดักขวางทางเดินนะ ขวางทางเดินเลย เพราะว่าถ้าทางเดินอย่างเงี้ยมันมัน เราดักตรงนี้ไม่ได้เราต้องดักขวางนี้ครับ นี่นะดักแนวขวางนี้ นี่เราจะได้ กับดักที่โอเคแต่นี้สาธิตครับสาธิต แล้วก็ เวลาเราดัก อย่างนั้นเสร็จเราเอาใบไม้หรือว่าอะไร เอาใบไม้ใบเศษ ใบหญ้าพวกนี้มาโรยไว้ มันก็จะ พรางดีกว่านี้นะ อันนี้คือ สาธิตได้ดูมันพรางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยทางเดินสัตว์ถ้า ถ้าทางเดินสัตว์ไปไป ขาสัตว์มันน้ำหนักไอ้ตัวเนี้ยที่ว่าเดือยเมื่อกี้เราต้อง เอาไว้แค่นิดหน่อย ปิ่มปิ่ม ล็อกไว้ปิ่มปิ่มแล้วทุกคนเพราะว่า จะได้ลั่นง่ายโอเค เนี่ยผมจะใช้ไม้สาธิตให้ดูสักทีหนึ่งนะ เนี่ยทำไมเหยียบ มันก็เหมือนเดิม มันก็จะห้อยไป วิธีใส่เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู สลักลงไปอันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งครับวิธีการใส่ ใส่ไม้ตัวนี้ก่อนนะข้างบนก่อน ไม้ข้างบนนี่ใส่ข้างหน้า แล้วก็ค้ำไว้ แล้วก็อีกอันหนึ่งใส่ข้างหลังครับ ข้างหลังไว้ พยายามเอาไว้ปิ่มๆครับทุกคน ผมจะทำปิ่ม ค้ำไว้อย่างนี้ หน้าแล้วก็หลัง แล้วก็ตัวเหยียบ ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะ นี่แล้วก็บ่วงครับ วิธีนี้ใช้บ่วงเชือก ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้ แล้วแต่เราจะดัก สัตว์ที่เราจะไปดักว่าใหญ่เล็กแค่ไหน ว่าเราดักสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็ก นี่ วิธีใส่ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ใส่ง่ายๆเลยมันไม่ยุ่งยากนะ ก็ โรยใบไม้ มันก็มองไม่เห็นแล้วก็ทุกคนแล้วก็ ไปดักได้วิธีนี้มัน มันไม่ยากค่อยๆทำเดี๋ยวก็เป็นครับ เน้นดัก ใช้แบบหลุมครับอย่างนี้ใช้แบบหลุมจะดักอย่างนี้ไม่ได้ กับดักเราจะเด่นกันไปเพราะว่าเรามันไม่เนียน ถ้าเราขุดหลุมลงไป แล้วก็ตีหลักลงไปอย่างนี้มันจะเนียน ไปกับพื้นเลยครับ เดี๋ยว มาเหยียบอันนี้ถ้าเหยียบตรงนี้ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆครับว่าเหยียบมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะ หนึ่งสองสาม ติดทุกตัวครับ ติดทุกตัว จะห้อย โอเคครับ